สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปสำรวจเส้นทางขาขึ้นกรุงเทพนะครับ จากเส้น อ่างซับประดูนะครับ ช่วงนี้ช่วงรถเริ่มชะลอตัวนะครับ แล้วก็ช่วง สัก5 โมงเช้านะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถเบนซ์สีขาวป้ายแดงนะครับ ก็ทำให้จราจรตรงนี้ติดขัดนะครับ แล้วก็ชะลอตัวช้าๆนะครับผม นะครับ นี่ครับก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ เพื่อนๆอากาศก็ร้อนด้วยนะครับ ค่อยๆขับค่อยๆดูกันไปนะครับ ช่วงนี้อากาศ 37 องศานะครับ ดูที่ ตัวรถผมมันโชว์ขึ้นนะครับ อุณหภูมิร้อนมากๆนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆแวะไปดูน้ำตกนะครับ ไปสำรวจน้ำตกนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมน้ำตกอยู่ที่หลังลำตะคองนะครับ ซอยหม่อนไหมนะครับ เดี๋ยวพาติดตามไปดูได้ครับ เพื่อนๆเลี้ยวลงมาจาก คลองไผ่นะครับลำตะคองครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จะเลี้ยวขวาตรง คลอง3ซอยหม่อนไหมตรงนี้นะครับเลี้ยวขวาเลยครับ แล้วก็เข้าไปด้านในตามมาเลยครับ มาถึงจุดนี้เห็นดินแดงดินลูกรังนะครับ ก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ต้องคอยระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าจะมีรถสวนทางเพราะทางมันแคบนะครับ มีเส้นเดียวและไม่มีแวะเลยครับ ต้องรอดูจังหวะดีๆ หรือว่าให้เพื่อนๆที่อีกคนเข้าไปดูก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าทางแคบนะครับถอยหลังก็ไม่ได้นะครับ เข้าไปประมาณสัก300 เมตรนะครับ ทางมันแคบนะครับ แล้วก็เป็น ดินแดงนะเป็นก้อนหินนะครับ ตาม รีวิวให้ดูเลยนะครับก็มีโขดหินนิดๆหน่อยๆนะครับ เสียอย่างเดียวคือทางมันแคบนะครับ ถ้าอีกคันออกมาก็ต้องคอยระวังต้องถอยนะครับ เนี่ยมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ ไปดูน้ำตกกันนะครับ เดี๋ยวนี้มีร้านค้ามาขายนะครับนี่มีร้านค้ามาขายเต็มเลย เมื่อก่อนไม่มีนะครับเมื่อก่อนผมมาไม่มีอะไร นี่น้ำตกครับ ก็มีประชาชนมาเล่นน้ำนะครับน้ำปล่อยมาแรงมาก นี่ครับสวย โอ้มีประชาชนเอาเตามาย่างด้วยมีย่างปลาด้วยครับ ก็มีที่เล่นน้ำนะครับมีโขดหินเนี่ย เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนๆมาเล่นน้ำนะครับตอนนี้ผมมา ดูการจราจรของเส้นทางถนนมิตรภาพก็เลยแวะมาดูนะครับนี่เลยครับน้ำ น้องนั่งชิวเลย นี่คือแรงของน้ำตกที่ปล่อยมาจากลำตะคองนะครับ นี่ครับ น้ำแรงนะครับบางคนก็ยังไม่กล้าลงไปเล่นตรงนั้นนะครับก็มีเชือกกั้นไว้นะครับ โน่นครับ ไหลลงไป ต่อไปจาก โคราชนะครับไปลำตะคองไป ลำตะคองไหลไปนู่นนะครับ สีคิ้วสูงเนินไล่ไปนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาสำรวจดู น้ำที่ปล่อยมาจากลำตะคองนะครับ นี่ครับ วิวสวยเลยน้ำแรงด้วยนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ไปตรงกลางนะครับถ้าเกิดว่าโดนน้ำพัดไปก็อันตรายนะครับ หลายๆคนก็มานั่งแช่อยู่รอบๆนะครับ นี่ครับด้านบนครับ นี่ชิ้น ก็มี พี่เพื่อนเขามานั่งเล่นกันนะครับ
ไปด้วยแล้ว ถ้าเป็นทหารนี่ทางขนาดนี้ผมตัดก่อนลงไป
ก็มีมุมนั่งเล่นด้วยนะครับ นี่เลยครับ นี่ถือว่าอากาศเย็นครับน้ำแรงด้วย
ครับ โอ้
นี่
ผมว่า ที่ผมไปน้ำตกไหนผมข้ามไปข้ามฝั่งข้ามฝั่งได้ข้ามไม่ได้เลย ผมย้ายมา
น้ำที่ปล่อยมาจากลำตะคองนะครับ ก็ผ่านมา ซอย หม่อนไหมนะครับ ก็ลงมา น้ำตกสวยนะครับ ก็มีประชาชน
โอ้ยลงว่า
เพื่อนๆ นะครับมานั่งเล่นนะครับมานี่ ก็ มีอะไรที่นำมาก็ให้ ทุกท่านเก็บไปด้วยนะครับเก็บเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ พาเพื่อนๆมาสำรวจดูแล้วกันนะครับผมจะพา เพื่อนๆหลายๆคนมาเที่ยวกันนะครับ น้ำไหลแรงมาก แนะนำเลยครับหน้าร้อนนี่เลยมีแฟนกันไทยอยากมาเที่ยวมาได้เลย น้ำแรงนะครับบางคนก็ยังไม่กล้าลงไปเล่นตรงนี้นะครับก็มีเชือกกั้นไว้นะครับ โอ้ ก็พา เพื่อนๆมาสำรวจดู น้ำที่ปล่อยมาจากลำตะคองนะครับ ดูสวยเลยน้ำแรงด้วยนะครับ
โอ้
นี่
แต่ผมว่าที่ผมไปน้ำตกไหนผมข้ามไปข้ามฝั่งข้ามฝั่งได้ผมข้ามไม่ได้เลย ย้ายมา
เลย
ที่ผมว่า ข้าม แต่ทีมันไม่ยากขนาดนี้
ใช่
ปล่อยน้ำมาแรง
น้ำแรงมาก อ้าว พี่เขาบอกว่า น้ำด้านท้ายเขื่อนด้านโน้นครับเพราะว่าไม่ได้ปล่อยด้านนี้มันก็เลยแรง ตรงกลางได้ไม่มีใครเล่นได้ครับเพราะน้ำมันแรงมาก น้ำด้านโน้นจะ มีปัญหาเรื่องวัยรุ่นชอบตีกันว่าอย่างนั้นก็เลยมาปล่อยด้านนี้แรงนะครับ น้ำที่ผมลงไปเมื่อสักครู่นี้แรงมากครับ เดี๋ยวมาสำรวจแล้วก็พาเพื่อนๆกลับกันนะครับ ผมมาคนเดียวครับ